นี่เป็นบรรยากาศนะครับในสวนนงนุชนั่นเองนะครับวันนี้ก็ เดินชมสวนเดินชม ต้นไม้ไปด้วยนะครับในตัวครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็นั่งรถมารับชมนะครับก็จะมี รถบริการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับสุทัยชาแนลนะครับวันนี้ก็ พามาดูสวนนงนุชนะครับที่พัทยานั่นเองนะครับบรรยากาศที่ งดงามนะครับแล้วก็สวยอารามงามตาทีเดียวนะสถานที่แห่งนี้นะครับมีอะไรหลายๆอย่าง ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับบรรยากาศสวยงาม มากมายเลยนะครับที่นี่นะครับ สวนนงนุชพัทยานะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยว เกือบอันดับที่4ของโลกนะครับที่นี่นะครับอันดับที่4ของโลกเลยนะครับ เป็นอันดับที่4ของโลกนะถือว่าเป็น โชคดีของคนไทยเราที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับสำหรับ ประเทศไทยของเรานะครับนี่เลยครับสถานที่สวยงาม ที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ อาจจะมีเสียงเพลง เข้าไปด้วยนะครับก็เป็นเรื่องปีใหม่นะครับก็คงไม่เป็นอะไรนะครับสถานที่แห่งนี้ สวยงามอร่ำตาทีเดียวนะครับ รอบๆข้างก็จะมีนะครับทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ให้บรรดาท่านผู้ชมได้ดูกันครับวันนี้นะครับ เรามาดูกันครับ สิ่งทุกอย่างสวยงามประดับประดาครับด้วยฝีมือของคนไทยนั่นเองครับ ฝีมือของคนไทยทำได้ทุกอย่างนะครับสถานที่ตรงนี้โอ้ยร่มเย็นเป็น ร่มเย็นมากเลยนะครับที่นี่นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับก็จะมีน้ำ พุอย่างนี้ออกมาเลยนะครับก็ดูแล้วสวย ร่มเย็นนะครับ เย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าจะได้แวะมาเที่ยวที่พัทยาก็อย่าลืมมานะครับที่สวนนงนุชนะครับก็ทุกคน น่าจะรู้จักกันดีในนามของสวนนงนุชครับ สวยงามนะท่านผู้ชมนะครับนะ สวยงามอร่ำตามากมายนะครับเราก็เก็บคลิปไปเรื่อยๆนะครับจะเป็น EP 1 EP 2นะครับเราจะทำ คลิปส่ง โพสต์เข้าไปใน YouTube นะให้ดูนะครับก็จะเป็น EP 1 EP 2นะครับเราก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ที่ สวยงามนะครับที่เดียวครับสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่แหละศิลปะของคนไทยนะครับ หัตถกรรมนะครับใช้ฝีมือทำนะครับโดยคนไทยนะครับเป็น อะไรที่สวยงามนะน่าชมทีเดียวเลยนะครับ ก็ได้รับบรรยากาศของนะครับ อีกสถานที่หนึ่งนะครับตอนนี้ยัง พาชมนะไม่ครบสถานที่เลยนะครับก็ไป ต่อกันเรื่อยๆเลยนะครับ ตามไปดูต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรกับ พวกเราจะได้ดูตื่นตาตื่นใจในวันนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมไปด้วยก็มาดูมาลุ้นไป พร้อมๆกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับว่า วันนี้นะครับเรามีอะไรให้ดูให้ชมครับ ดูไปด้วยนะครับทิวทัศน์ที่สวยงามไปด้วยนะก็จะมีนก นะครับตรงนี้นก ครับ เสียงนกแน่นอนเลยตรงนี้นะครับ นี่ไงสวนนกสวนนกตรงนี้ นะครับนก <laughs> เกาะคนด้วยมา ครับตรงนี้จะเป็นนกนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ มีหลายอย่างที่เราได้ดูได้ชมกันนะครับสถานที่ ตรงนี้นะครับสวนนงนุชพัทยานั่นเองนะครับ เราไปขึ้นรถเราดีกว่าไปขึ้นรถเราดีกว่านะครับ ขึ้นรถดีกว่านะครับเพื่อจะไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ
ที่เราจะจอดให้ท่านได้ถ่ายรูปนะครับ
ก็ เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรถนะครับจอดรอพวกเราอยู่แล้วนี่รถนี้เลยนะครับ
สถานีต่อไปจะจอดที่เขาภูเขานะครับ
จอดรอพวกเราอยู่นะครับ
เลยนะครับสุดท้ายคือสถานีสุดท้ายที่เหมือนกันนะที่เขาไดโนเสาร์นะครับ ขากลับเวลาไหนก็ได้ขึ้นรถคันไหนกลับมาก็ได้เลยนะใช้ตั๋วใบเดิมนะครับห้ามทำตั๋วหายนะครับผม
ไปแล้วนะครับคันหนึ่ง
ซ้ายมือจะเป็นมะพร้าวสีทอง
ไปคันที่สองน่าจะคันนี้รถเรา
จอดนะฮะตรงรถจอดนะครับ รีบนะครับ
ไปขึ้นโน้นใช่ปะ ไปแล้วไปต่อนะครับเดี๋ยวไปขึ้นรถต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ